สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับช่องทุกทุกวันคือโอกาสครับ และคลิปนี้ครับ คลิปพิเศษครับ วิเคราะห์มงคลรัฐบาลครับ วิเคราะห์เลขมงคลนะเลขมงคลรัฐบาลนะเป็นแนวทางครับ แนวทางให้กับ คนที่ใครกำลังมองหาเลขรัฐบาลอยู่นะครับ เอาล่ะ แนวทางแรกครับ เป็นแนวทางปฏิทินเลขปฏิทินจีนนะครับ ปฏิทินจีน มองกันตรงนี้เลยครับ ในส่วนของ เลขปฏิทินจีนนะ มองเห็นอะไรบ้างครับ ผมมองเห็นเป็น4นะ6 2ไหมหรือไม่ก็9แล้วก็5เยอะเหลือเกินนะ มี0ด้วยนะ ตรงนี้เนี่ยมั่วเลยอีลุงตุงนังนะครับ ก็ เบ็ดเสร็จประมาณนี้นะ เยอะเหลือเกินนะ มี4 6 2 9 0 5นะครับ4 6นะมี0มี2นะครับมี5แล้วก็มี9นะ มัวซัวมัวถั่วนะครับ และนี่ครับ เหมือนเคยครับ ทิศ โชคลาภครับ นะอยากเสริมดวงเสริมอะไรเกี่ยวกับโชคลาภนะให้มองในทางทิศตะวันตกครับ นะจะหันหน้าทางทิศนั้นไหว้เจ้าทิศนั้นแล้วแต่ครับ แล้วแต่เลยนะ ครับ ก็ ยังเคยครับกับผมครับ นายพล10 ล้านครับ นะ นี่คือปฏิทินจีนครับ เลขปฏิทินจีนอ่ะอยากให้ใครก็แคปไปส่งต่อให้กันได้ครับ ไม่มีประเด็นนะ มาครับจากงวดก่อนครับ ครั้งก่อน นะให้เลขดับไว้14ดับจริงๆครับ ดับเลยครับ เป็นเต็มๆเลย14นะก็ ขอประทานอภัยด้วยแล้วกันนะครับ ประทานอภัยจริงๆนะครับ แล้วก็ไม่เข้าด้วยนะ ไม่มีสีเขียวให้เห็นเลยนะ ต้องขออภัยด้วยนะเอาละ ไม่เป็นการรอช้าครับ เรามาดูของรัฐบาลรอบนี้การเป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครที่เล็งเห็นเลขและชอบประทับใจเลขตรงกันก็ ยินดีไปได้ครับ ไปพร้อมๆกัน แต่ถ้าไม่ชอบจะสวนก็ได้ ไม่ได้ซีเรียสอะไรเป็นแค่แนวทางครับผม แต่ก่อนอื่นเลยผมฝากคำย้ำเตือนนิดนึงก่อนนะครับ ว่าคลิปของผมนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งนี้เป็นครั้งแรก ผมไม่มีการแจกสูตรภายในคลิปนะครับ ไม่มีการคิดคำนวณโชว์ใดๆทั้งสิ้น นะครับ และผมเลยอยากให้ทุกคนเนี่ยรับชมรับฟังนะครับ คลิปของผมด้วยความบันเทิงเนอะตีสนุกไปเลยครับ เพราะเลขของผมเป็นเลขที่ผมตีว่าหมุนมโนมาก็ได้นะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ ฝากกดติดตามไว้ครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็มันคือกำลังใจครับ ให้ผมเนี่ยทำต่อไปเรื่อยๆแบบนี้ฟรีนะฟรีแบบนี้อยู่ตลอดนะครับ เอาละ เรามาดูวิเคราะห์ครับ เลข มงคล รัฐบาลครับประจำวันที่เท่าไหร่ครับ30นะ30นะครับ เราจอที่30นะ ส่วนใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะผมน่าจะเอามาลงในวันที่29นะครับในวันที่29ผมน่าจะปล่อยลงเพื่อให้ลงก่อนล่วงหน้านะให้เห็นว่าผมให้ก่อนล่วงหน้านะครับผมให้ก่อนล่วงหน้า นะ แล้วก็ถ้าใครที่ดูคลิปนี้แล้ว หรือหลงมาดูในวันอื่นก็ สุขสันต์วันปีใหม่ล่วงหน้าเลยนะครับสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยนะ ส่งท้ายปีเก่านะครับสวัสดีส่งท้ายปีเก่าเอาละ เลขดับครับ และผมมองครับ เป็นเลขที่เด่นๆผมมองเลข1ครับเลข3ครับ เลข9และเลข4นะ ผมให้ดับครับเป็นเลข0กับ5ครับเพราะฉะนั้นผมจะจับเลขฝั่งขวาครับที่เป็นชุดนี้นะมาบวกหรือมาประกบคู่กับมงคลที่ผมมองว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งคือเลขดับแรกเลข2ครับ และ92ครับ ถัดมาครับผมมองเป็นเลข6ครับ และสุดท้ายเลยครับผมมองเป็นเลข8ครับ ถ้าใครคิดเห็นเหมือนผมชอบเหมือนผมถามได้ครับไม่ได้ซีเรียสไม่หวงเลยหรือใครไม่รู้จะเล่นเลขอะไรหรือมองเลขอะไรก็ตามนี้ได้เลยนะครับ3ตัวครับผมมอง3 7 1ครับกับ4 2 8ครับ นะ พื้นที่เหลือเยอะเหลือเกิน โอเค เหมือนเดิมครับผล เดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะ อ่ะประมาณนี้ครับนี่คือวิเคราะห์มงคลรัฐบาลครับของผมครับประจำช่องทุกๆวันคือโอกาสและผม นายพล10 ล้านครับและพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีปีเก่า ไม่ใช่สิต้องบอกว่า ยังไงอะสวัสดีปีใหม่นะแล้วปีเก่าก็ขอให้มันมีอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งมันไปเริ่มต้นกันใหม่ครับแล้วก็พบเจอแต่เรื่องดีๆครับเฮงๆวิ่งหาโอกาสครับและโอกาสจะตอบรับเราเองวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ